กินต่อเนื่องเพราะว่ากินดีแล้วก็มันได้สุขภาพนำ สิ่งสำคัญตามมาคือตาก็เริ่มแจ้งออก จากที่เคยใส่แว่นก็บ่ได้ใส่นะครับ ตาดีตาแจ้งแล้วก็ตาที่เป็นต้อเนื้อนะครับ ก็บ่มีแล้วนะครับ ก็จางลงไป เหลือเป็นตาขาวแล้วข้างใน ฝ้าขาวขึ้นมาแล้ว ตะกี้แดงล้าเลย เดี๋ยวนี้ก็บ่มีแล้ว แล้วก็ไหล่ที่เคยปวดตะกี้นี่ ใส่เสื้อก็บ่ได้ มันติดอยู่หม่องนี้ ใส่บ่ได้ เดี๋ยวนี้ใส่ง่ายปานหยัง ใส่ง่าย ใส่คล่องโตเบา โล่งนะ รู้สึกว่าผิวพรรณก็ดีขึ้น ดีขึ้น กลับมาบ้าน เขาเจ้า หมู่เขาเจ้าก็ทักเด้ โอ้ ว่าซั่น เปลี่ยนหยังมาคือหล่อขึ้นกว่าเก่า เพราะว่า ก็เลย สิ่งสำคัญนี่ ตัวนี้น่ะสำคัญที่สุด เห็นบ่ ตอนนี้นั่งขัดสมาธินี่เป็นปกติเด้ แต่ก่อนนี่นั่งขัดสมาธิต้องเหยียดจังซี่เด้ นั่งกินข้าวก็ยังต้องเหยียดขาออกจังซี่นะ มันปวด มันปวดจ้องหม่องนี่ แน่นเข้ามาหม่องนี่ โอ้ย ต้องได้ลุกขึ้นจังซี่เด้พี่น้อง ลุกพี้เด้ ได้ดึงดันอยู่ประมาณนั้นเด้ แต่ว่าคู่มื้อนี่สบายนี่ นั่งลงไป นั่งได้หมดมื้อ บ่เป็นหยังนี่นะครับ หลายๆอย่างหลายๆแนวนะ จากคนกินกาแฟบ่ได้นะครับ กินแล้วมันหัวใจสั่นนะ บางคนหลายๆคนหัวใจสั่น บางคนก็นอนบ่หลับ 3 มื้อ 3 คืน กินกาแฟซองเดียวประมาณนั้นเด้ แต่ตัวนี้แฮงกินแฮงหลับดี บางคนนอนหลับบ่โกนก็จนโกนพุ้นล่ะ หลับบ่ฝันก็จนฝันพุ้นล่ะ ก็เลยมีความประทับใจนะครับ มีความประทับใจ